ทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะว่าที่นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะถึงนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทของพรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแคนดิเดตรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนั้น บอกว่าอยากเข้าไปควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่นโยบายพรรคและไม่มีเจตนาที่จะไปควบคุมเงินบาทแต่ต้องการเป็นไปตามกลไกตลาดมากกว่าซึ่งตนเองต้องการดำเนินนโยบายทั้งหมดตามที่ได้ประกาศไว้ในช่วงของการหาเสียงแต่หากดำเนินการแล้วพบว่ามีปัญหาก็อาจเพิ่มความยืดหยุ่นและต้องเปิดเผยกับประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบตามมาค่ะ
ค่ะส่วนที่หลายฝ่ายเป็นห่วงเกี่ยวกับผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อจากนโยบายประชานิยมนั้น คุณยิ่งลักษณ์บอกค่ะว่า ตนเองนั้นก็เพียงต้องการให้ปริมาณการบริโภคสูงขึ้นและ GDP โตขึ้น ซึ่งคงไม่ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินเฟ้อขออภัยค่ะอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมากนัก แต่อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในอนาคต
นอกจากนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ยังกล่าวถึงกรณีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพี่ชายว่าไม่ทราบว่าจะได้กลับมาเมื่อใดขณะที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาความปรองดองและสมานฉันท์นั้นนางสาวยิ่งลักษณ์เห็นว่านายคณิต ณ นครประธานคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองควรเร่งกระบวนการทั้งหมดให้รวดเร็วและมีความชัดเจนขึ้นค่ะ